วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกในสัปดาห์ที่ 2 คู่ของประเทศไทยพบกับอิตาลีบอกเลยว่า โอ้โหพลังคนหรือพลังช้างตบซะแบบว่าสาวไทยได้กลิ้งไม่รู้ขนุนกรุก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 ตบขนาดนี้โหดขนาดนี้พี่แกไปเอาแรงมาจากไหนพาร่าอีกัวนูนี่ก็ลูกเล่นหลากหลายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการหยอดบ้างเดี๋ยวก็ตีแรงบ้างคาดเดาแทบจะไม่ได้อลิเซียกาตี้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมมาโอ้โหขึ้นตบแต่ละทีผมนึกว่าพายุเฮอริเคนแรงขนาดนี้ไม่แปลกเลยว่าแม้แต่เจแปนก็เอาไม่อยู่อย่าว่าแต่ญี่ปุ่นเลยฮะอเมริกาถ้าได้เจอก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะนี่คืออันดับ World Ranking อันดับ1ของโลกโน1คืออิตาลีฮะต้องชื่นชมเขาครับว่าเขาเก่งจริงๆเราสู้ไม่ได้จริงๆฮะอันนี้ต้องยอมรับแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าในการพ่ายแพ้ในแต่ละเซตถ้าสาวไทยเราสามารถทำได้ตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่วางไว้คือในแต่ละเซตได้มากกว่า15คะแนนขึ้นไปถือว่าสุดยอดแล้วฮะประสบความสำเร็จในอีกระดับหนึ่งอาจไม่ชนะเขาแต่เราพัฒนาขึ้นจริงๆโดยสกอร์ผลคะแนนดังต่อไปนี้ฮะเซตที่1อิตาลีชนะไทย25-19 เซตที่2อิตาลีชนะไทย25-20 และเซตสุดท้ายเซตที่3อิตาลีชนะไทย25-18 อย่างน้อยๆก็เกิน15แต้มขึ้นไปในแต่ละเซตคุณอย่าลืมนะญี่ปุ่นเนี่ยเจออิตาลีบางทีได้แค่17แต้มแต่ไทยเนี่ยได้18 19 20ผมถือว่าผม happy มากผมไม่ได้เสียใจเลยผมเห็นการทุ่มเทของสาวไทยที่สู้กับพลังช้างส่วนประเทศไทยของอีฉันเนี่ยเหมือนมดตะนอยต่อยเจ็บจริงแต่ไม่ตายไงสู้เต็มที่แล้วฮะคุณเห็นปิยนุชแป้นน้อยเขากลิ้งไหมฮะเห็นดาวรุ่งอย่างซูเปอร์สตาร์กาญจนัทคำวงกลิ้งไหมฮะคุรุกคุรุกคุรุก สงสารสงสารจริงๆไอ้ที่ผมขำนี่ไม่ได้ขำอะไรนะผมเจ็บใจผมกำลังจะหมายความว่าในการหัวเราะเนี่ยมันแฝงไปด้วยความเจ็บปวดซึ่งคนไทยเราก็น่าจะรู้เดจนชาวอาเซียนเนี่ยออกมาให้กำลังใจสาวๆไทยเรามากมายโดยวันนี้เนี่ยน้องเพียวอัชราพรคงยศก็ทำเต็มที่แล้วฮะในการลงมาเล่นแบบ full team เต็ม steam เต็ม up limit ของตัวเองในวันนี้เฮชโค้ชออสพยายามจะดึงเพียวกลับมาฮะให้อยู่ในรูปแบบฟอร์มเดิมเพราะเพียวเนี่ยถนัดเล่นมากกับพวกตัวใหญ่ๆโดยเฉพาะชาวยุโรปที่มีความสูงมากๆลูกครึ่งผิวสีตัวใหญ่ๆเรียกเนี้ยเพียวถนัดนะซึ่งวันนี้ผมมองเห็นแววตาของเพียวเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความกระหายชัยชนะที่อยากจะได้กลับคืนมาเริ่มมีไฟเริ่มกลับมาแล้วนี่ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะฮะในวันที่ 21 มิถุนายนไทยเจอรัฐเช็กเนี่ยผมบอกเลยว่าไทยน่าจะสู้ได้ดีมากและดุดันมากกว่านี้โอกาสชนะเช็กเนี่ยผมบอกให้เลยนะฮะเยอะโอกาสที่ไทยจะสามารถชนะบัลแกเรียก็มีฮะถ้าจะสามารถคงรูปแบบแบบเดิมแบบนี้ได้โอกาสที่จะสามารถชนะรัฐเช็กและชนะบัลแกเรียมันไม่ไกลเกินฝันแน่นอนนะวันนี้ดาวรุ่งให้คุณผู้ชมฮะน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศบอกเลยว่าตีไปแล้วเนี่ยมันจมบล็อกไม่สามารถผ่านบล็อกได้แต่ก็มีหลายลูกนะที่สามารถตีผ่าไปได้คือโนหนึ่งของโลกอะคุณผู้ชมมะสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยมันสามารถพลิกแพลงความเหนียวของเขาเนี่ยไม่ต่างจากเจแปนเลยขนาดเราหยอดนิ่มๆแต่ลิเบโร่เขาเร็วมากเคลื่อนที่รับได้เร็วมากและจังหวะการสวนของเขาการตบคืนเนี่ยมันแรงอย่างกับพายุวันนี้น้องนุกนิกเนี่ยโดนตบใส่ตัวเต็มๆตอนแรกผมนึกว่าโดนหน้าผมตกใจมากแบบโอ้โหสะดุ้งอะลิเบโร่นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ เละทุกคนนะเละเป็นโจ๊กเลยวันนี้ไทยแต่ความบอบช้ำความเจ็บปวดตรงนี้แหละมันจะไปเสริมแรงให้วันที่ 21-22 มิถุนายนนี้เราจะสู้ได้ดีมากกว่านี้ฮะโดยในซึ่งวันนี้อย่างที่ผมบอกไปฮะผมพอใจในระดับหนึ่งที่ไทยได้15แต้มในแต่ละเซตสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นในเซต1เซต2เนี่ยถือว่าสูสีเลยนะเล่นได้ดีมากในช่วงต้นเซตแต่เรามาเสียในช่วงกลางเซตที่เขามีการแรลลี่กันยาวๆต้องยอมรับครับว่าลูกตบของทางอิตาลีเนี่ยเขามีความเฉียบคมเฉียบขาดและเด็ดขาดมากกว่าทีมไทยคุณว่าพาวล่าอีกูนูตีหนักแล้วเขายังมีอเล็กเซียไหนจะซาร่าฟาและดิเจนนาโลคุณดูสิฮะโอ้โหโหดจริงๆแม่เจ้าโว้ยสมควรนะที่เป็น world ranking อันดับหนึ่งอย่าไปเสียใจฮะทีมอื่นเจออิตาลีเละกว่าเราอีกบางประเทศเนี่ยในแต่ละเซตได้แค่13 12 11คะแนนก็มีโดยซึ่งในวันนี้ครับคุณผู้ชมมะมีคำพูดจากประเทศคู่แข่งขันของเราคือประเทศอิตาลีเนี่ยได้ออกมาให้กำลังใจสาวไทยรวมไปถึงชาวอาเซียนของเรากันด้วยฮะเดี๋ยวไปรับชมกันแบบไม่ยาวนะคุณผู้ชมฮะสัก5นาทีคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมมาจากประเทศอิตาลีฮะได้มากล่าวชื่นชมและให้กำลังใจสาวไทยว่าสู้ได้ดีมากแล้วสาวไทยสู้ต่อไปอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งหมดหวังพวกคุณสู้กับอิตาลีได้ดีมากทีมชาติของเรานั้นมีผู้เล่นที่ทรงคุณค่าและตัวใหญ่พละกำลังอันมหาศาลในขณะที่พวกคุณนั้นเสียเปรียบเราในทุกด้านเรารู้ดีแต่นี่คือเรื่องของการกีฬาที่เราไม่สามารถยอมความพวกคุณได้เราจำเป็นต้องสู้ไทยและอิตาลีมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานแนบชิดและมีมิตรภาพที่ดีต่อกันคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศอิตาลีได้ประกาศว่าสาวไทยพวกคุณเก่งมากแล้วในการที่สามารถสู้กับทีมชาติของเราได้ดีขนาดนี้ถ้ามีเวลามากกว่านี้อีกหน่อยฉันเชื่อว่าทีมไทยอาจจะสามารถได้เซตมาจากอิตาลีก็ได้และในเซตที่2ที่พวกคุณมีโอกาสมากๆและปฏิเสธไม่ได้ว่าหากเราไม่มีพาราอิกูนูและซาลาฟาเราอาจจะพ่ายแพ้ทีมไทยไปก็ได้นี่คือคำชมจากใจจริงฉันพวกคุณเก่งมากคอมเมนต์ต่อมามาจากอิตาลีได้มาบอกว่าฉันรับชมผ่านทีวีฉันเห็นการเกิดขึ้นปรากฏการณ์ที่ทีมไทยนั้นสามารถแรลลี่ได้กับเราได้สูสีแต่ความเฉียบคมและการจบสกอร์นั้นอิตาลีมีมากกว่าทีมไทยแต่พวกเธอก็ทำได้สุดยอดแล้ว Amazing Bangkok คอมเมนต์ต่อมามาจากอิตาลีได้มาบอกว่าว้าวนี่เป็นเกมที่สนุกมากระหว่างไทยเจอกับอิตาลีพวกเธอนั้นมีความกระหายอยากได้ชัยชนะและวันนี้พวกเธอสามารถทำได้อีกครั้งในการเป็น number one ของโลกแต่ทีมไทยนั้นถึง world ranking จะต่ำกว่าแต่ในการเล่นของพวกเขาเห็นได้ชัดเจนว่าพวกเธอเล่นอย่างสนุกสนานและเต็มไปด้วยมิตรภาพรอยยิ้มอันเต็มเปี่ยมพวกเธอสู้ได้ดีแล้วสาวไทยคอมเมนต์ต่อมามาจากอิตาลีได้มาบอกว่าสิ่งที่ฉันเห็นในวันนี้มันไม่ใช่แค่รูปแบบเกมเท่านั้นมันยังรวมไปถึงทีมเวิร์กวิธีการเล่นเข้าขากันบอลเร็วบอลสูตรทับ X ทับ Y และในการเล่นบอลแบบแรลลี่ทีมไทยสามารถทำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อสู้ต่อไปนะทีมชาติไทยฉันพร้อมให้กำลังใจคุณเสมอจากอิตาลีคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศอิตาลีได้มาบอกว่าถ้าเสริมความแข็งแกร่งอีกหน่อยทีมไทยจะสามารถสู้กับพวกเราได้อย่างสูสีสนุกมากกว่านี้ทีมสาวไทยพวกคุณทำได้ดีมากแล้วปีนี้ทีมสาวไทยพัฒนาขึ้นมากในการสามารถต่อกรกับญี่ปุ่นและเกือบสามารถเอาชนะพวกเขามาในวันนี้เห็นได้ชัดเจนว่าความแข็งแกร่งของคุณและ Japan แทบไม่ต่างกันเลยแต่ทีมไทยขาดเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นคือพละกำลังของพวกเขายังมีไม่มากเพียงพอในการที่จะจบสกอร์และคอมเมนต์สุดท้ายคุณผู้ชมฮะมาจากประเทศอิตาลีได้มาบอกว่าสวัสดีทีมสาวไทยฉันเป็นหนึ่งในนักกีฬาทีมชาติถึงจะไม่ใช่กีฬาวอลเลย์บอลฉันมาจากสโมสรกีฬาแห่งอิตาลีวันนี้ฉันได้รับชมพวกคุณแล้วฉันชอบความน่ารักของทีมสาวไทยมากกว่าประเทศของฉันซะอีกสาวไทยคือหนึ่งในสเปคของฉันฉันหลงรักพวกเธอและสาวไทยพวกคุณสวยมากและน่ารักกว่าชาวอิตาลีหลายเท่า โอ้โหชมไปชมมาจะจีบสาวไทยซะแล้วรู้ไหมว่าหลายคนเขาก็มีเจ้าของแล้วนะจะจีบก็ยากหน่อยนะพนมเพราะบ้านฉันเวลาแต่งงานเนี่ยมีค่าสินสอดจบจากคอมเมนต์ของประเทศคู่แข่งขันของเราอย่างอิตาลีต่อไปนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปรับชมคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมฮะมาจากประเทศอินโดนีเซียได้ประกาศชื่นชมทีมไทยว่าสุดยอดมากทีมไทยลิเบโรของพวกคุณทำงานอย่างหนักสู้กับอิตาลีได้สูสีสนุกขนาดนี้ฉันถือว่าทีมไทยสอบผ่านคอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียได้มากล่าวว่าน่าเสียดายที่ชัชชุอรโมกศรีนั้นเธอไม่ได้ลงมาช่วยเธอมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่เพราะฉันรักเธอมากฉันอยากจะให้เธอหายไวๆเพื่อจะได้มาช่วยทีมในรายการต่อไปฉันหมายถึงรายการศึกชิงแชมป์โลกซีวีลีกและซีเกมคอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียได้ประกาศสมทบว่าใช่แล้วการที่ทีมไทยนั้นไม่มีชัชชุอรโมกศรีมีเพียงพิมพิชยาก๊กรัมย์คนเดียวเธอทำงานหนักเกินไปส่วนดาวรุ่งนั้นพยายามช่วยเหลือทีมแล้วแต่พวกเขาก็ไม่สามารถตีผ่าทะลุบล็อกไปได้เห็นได้ชัดเจนว่าไทยมีปัญหาถ้าเกิดพวกเขามีรุ่นพี่ที่มีความชำนาญประสบการณ์ที่เหนือมากกว่านี้และเขาไม่บาดเจ็บเขาจะสามารถพาทีมไทยชนะอิตาลีไปก็ได้คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมมาจากประเทศอินโดนีเซียได้มาบอกว่าทำได้ดีแล้วสาวไทยไม่เป็นไรนะในการล้มของพวกคุณก็สามารถลุกขึ้นมาได้ทุกเมื่อในวันนี้ลิเบโรของพวกคุณเขาล้มตั้งไม่รู้กี่ครั้งปิยนุชเป็นน้อยคุณสุดยอดมากและดาวรุ่งของเขาที่เป็นลิเบโรอีกคนซึ่งฉันก็ไม่อาจทราบชื่อของเธอได้คอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศอินโดนีเซียได้มาบอกว่าไม่เป็นไรนะสาวไทยเก่งมากแล้วในวันนี้สุดยอดมากแล้วในการทำคะแนนในแต่ละเซตมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนี่คือกีฬาระดับโลกและทีมที่พวกคุณสู้อยู่นั้นคือ number one เขาเป็นอันดับหนึ่ง world ranking ที่ดีที่สุดในโลกพาวลาอีโกนูเธอเก่งมากตัวใหญ่มากแต่ทีมไทยนั้นก็สู้สุดความสามารถของพวกเธอแล้วไม่ต้องเสียใจไปฉันพร้อมให้กำลังใจพวกเธอเสมอจากอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียเช่นกันฮะได้มาบอกว่าในวันนี้ฟอร์มของประเทศไทยนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเล่นได้ดีมากแล้วฉันแทบจะไม่เห็นความผิดพลาดใดๆที่เกิดขึ้นกับทีมชาติไทยเลยพวกเธอสู้สุดความสามารถสู้ด้วยจิตวิญญาณของการเป็นนักกีฬาฉันขอให้พวกเธอโชคดีทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศอินโดนีเซียได้มาบอกว่าไม่เป็นไรนะสาวไทยสู้ต่อไปฉันให้กำลังใจพวกเธอเสมอคอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียเช่นกันฮะได้มาบอกว่าว้าวดาวรุ่งของพวกเขาสู้ได้ดีมากวลิศลาศรีทาเลินเธอเหมือนกับรุ่นพี่ของเธอจริงๆฉันหมายถึงชัชชุอรโมกศรีเธอมีความใกล้เคียงและมีสไตล์การเล่นที่คล้ายมากปฏิเสธไม่ได้เลยว่าใน VNL ปีนี้หากไม่มีเธอทีมไทยจะแย่ลงกว่านี้แต่ในวันนี้พวกเธอสู้ได้ดีมากฉันเปรียบว่าดีมากพอเหมือนการที่พวกคุณเจอกับทีม Japan และคอมเมนต์สุดท้ายคุณผู้ชมฮะมาจากอินโดนีเซียคอมเมนต์ที่ยาวนิดหนึ่งนะฮะเขาได้มาพูดว่าเฮชโค้ชคนนี้เขาเก่งมากเขาสามารถคุมทีมเขาสามารถให้กำลังใจนักกีฬาได้ตลอดเวลาทั้งที่ทีมไทยนั้นเป็นรองอิตาลีอยู่มากพวกเขาตัวใหญ่ตัวสูงพละกำลังอันมหาศาลในขณะที่ลิเบโรของประเทศไทยทำงานอย่างหนักรับบอลที่ตีมาอย่างหนักหน่วงพวกเขาเก่งมากแล้วฉันอยากได้ลิเบโรแบบนี้เข้ามาร่วมสมทบภายในอินโดนีเซียถ้าอาเรามั่นใจสักวันหนึ่งอินโดนีเซียจะมีลิเบโรที่เก่งขนาดนี้เก่งมากชื่นชมพวกเขาทีมไทยครับคุณผู้ชมฮะนี่นะฮะคือความคิดเห็นของคู่แข่งขันของเราอย่างอิตาลีรวมไปถึงเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศอินโดนีเซียถามว่าทำไมวันนี้ผมถึงนำคอมเมนต์มาแค่2ประเทศคุณผู้ชมฮะผมไม่มีเวลา ซึ่งวันนี้เนี่ยฝนก็ตกหนักด้วยฮะผมต้องรีบพากรีบทำก่อนฝนจะลงเม็ดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียงจะดังมากเพื่ออรรถรสที่ดีในการรับฟังฮะผมเลยหาคอมเมนต์ได้แค่2ประเทศนี่นะฮะเป็นเหตุผลเอาละคุณผู้ชมฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าในวันพรุ่งนี้เราจะงดพัก1วันแล้วเราจะกลับมาต่อกันเลยในวันที่21นี้ไทยเจอรัฐเช็กในเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งวันที่22มิถุนาเวลาเที่ยงตรงนะฮะคุณผู้ชมฮะไทยพบบัลแกเรียอันนี้สนุกแน่ๆเมรุนนะเธอเมรุนว่าไทยอาจจะชนะและได้เซตด้วยครับคุณผู้ชมฮะแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมก็สามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะฮะกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนฮะและถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบใจในสไตล์การพากย์ของช่อง OneMaster Channel ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะข่าวมาปุ๊บรู้ก่อนใครปั๊บโอเคครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.